ได้เลยครับ เอาเลยพี่เลือกก่อนเลย
ตลอด
เหนื่อยไหม ตอนนี้เรามานั่งเรียบร้อยครับ ตรงนี้จะมี ล็อกเข็มขัด มี ตะกร้าสัมภาระมีตัวล็อก เรียบร้อยครับ แต่คนข้างหลังไม่ต้องมีล็อก ครับ เราจะไปแล้วไอ้บ้อง เงาอะ เริ่มแล้วครับ
แต่จริงๆจริงๆถ้าทุกคนหยุดขาพร้อมกันมันก็คือเบรกอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
ผมว่าช่วงแรกอาจมีตบตีกันเล็กน้อย <laughs> มันไหล บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เจอกันที่สถานีนะชื่อ
ย ใช่ป่ะ เนี่ยไม่แจ็คถ้าทุกคนเบรกพร้อมกันมันก็หยุดแบบไม่ต้อง
มันชนที่รัก
จริงเหรอ
มันไหลมันไหล
ไม่ตอนนี้มันยังเป็นรางเท่ากันอยู่มันไม่ไหลหรอกมั้ง
มันก็ไปชนคันหน้าดีรัก
เลิก ชิล
เขาไม่ได้ปั่นเลย
มีคนมีบ้านอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย คุกน่ากิน
<laughs> มีความสุขว่า <laughs> สนุกครับ <laughs> ดีครับผมชอบครับ เฮียฝรั่งเขาก็เสียวตูดเขา <laughs> คอยหันมาเรื่อยข้างหลังมัน
ไม่หันนะแต่สังเกตหางตาเป็นเลิฟตลอด
<laughs> ข้างหลังมันดูโฉงฉางเหลือเกินนะ
ลักษณะจี้ตูดตลอด โอ้คันหลังทิ้งเราเลย เห็นไหม
ไม่ค่อยเห็นแล้วที่รัก กดลงครับ นี่ กดตัวนี้ลงที่รัก นี่ดูนิ้วครับ ถึงแล้ว
ให้10 นาที อ๋อให้หยุดถ่ายรูปแค่นี้
ถึงแล้ว
แล้วมันก็ไม่บอกให้เราลงค่ะ ได้ปะลูก
ได้ครับ
ให้กี่นาทีไว้ทุกคนต้องกลับไปที่ของตัวเอง
เต็ง ห้ามเดินแพ้มา
ไหนไม่ไหนกูมาก
อาจุงมา
จะพูดหน่อยว่าอยากกินมาม่าต้มยำกุ้งเลยอยากกิน
ถึงรู้จักอาจุงมา เต็งหลับ อาจุงมาคือสาวแก่ขี้หงุดหงิด
ไม่ใช่เขา แล้วอยากกินมาม่าต้มยำกุ้งอ่ะ
อาจุงมา เดี๋ยวเขาซื้อที่โลตัสนะ
KFC ด้วย ตอนนี้กำลังหิวแล้ว